รู้จักเดียวนี่เบิดแต่ว่าเบิดปีเบิดปีก็สิเบิดปีอีกแล้วนี่ยังบ่นั้นหนีอีกเสียอยู่เลขวิ่งมัน
โอ้ โหขนาดนั้นเลยป่ะพ่อ
แต่ว่าเฮาจับคู่มันสิถือบ่ถือเท่านั้นล่ะปัญหามัน
โอ้
ว่ามันเลขวิ่งมันบ่เคยผิดจักเที่ยแหม
โอ้
สิบ่กินว่าก็เลี้ยงสามมื้อพุ่นแล้ว
ป๊าดขนาดนั้นเลยป่ะพ่อ
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับ เบิกทรัพย์นาคีเบิกทรัพย์พารวยนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่ บ้านเซียนล่างนะครับหรือว่าพ่อสมปองนะครับผม วันนี้เราก็จะมาย้ำแนวทางโค้งสุดท้ายของคุณพ่อกันนะครับคุณพ่อบอกว่ามี5หางนะฮะ ครับล่างอย่างเดียวนะครับผม พ่อบอกว่าเลขวิ่งพ่อนะปีหนึ่งยังไม่หลุดเลยนะครับเอาใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะได้รับข่าวสารใหม่ๆของทางช่องนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมควบคู่กันไปนะครับ FC ครับผม ก็จะเป็นการวิเคราะห์แนวทางตัวเลขนะครับผมก็มันไม่มีใครรู้นะครับผมว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับ FC ครับต้องให้พ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็รับฟังด้วยนะครับเอาแนวทางของพ่อสมปองชุด โค้งสุดท้ายจะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับผมสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับกำลังทำอะไรพ่อ กำลังเก่งสูตรป่ะพ่อ
หาสูตรตายมัน
เฮ้อหาสูตรแม่นป่ะพ่อ
หาสูตรมัน
อ๋อเอาของพ่อนี่ส่วนมากจะเป็นบนหรือเป็นล่างครับผมที่เข้าบ่อยๆนี่
เลขนี่มันจะเป็นเลขล่างนี่ล่ะแต่ว่าเฮาสิจับมัน สิจับเอาจัก4คู่รอบมึงเนี่ย
ครับเลขวิ่งเรานี่เคยหลุดบ้างไหมพ่อ
มันบ่หลุดดอกเลขล่างเฮาแต่ว่ามันก็ติดคู่งวดอยู่
เข้าทุกงวดเลยป่ะครับ
แต่ว่ามันเฮาจับคู่มันบ่ถือ
อ๋อ <laughs> แต่ตัวหนึ่งอ่ะเข้าแต่ว่าจับคู่นี่หลุด
มันเข้าอยู่แล้วมื้อนึงนี่ไปดันใช้เลข 71มันออก87 อ้าวเราว่าเขาจักเสียซะเนาะหามเอ้ย
อ่า โอ้ ครับ
5กับ7
แต่ว่าเลขวิ่งนี่คือแม่นเลยใช่ไหมพ่อ
เลขวิ่งมันบ่ค่อยหลุดดอกเลขวิ่งล่างนี่มันบ่หลุดจักเสีย
โอ
ตลอด้เบิดทุก มันเบิดทุกงวดมันบ่เคยหนีจักเสียนะแต่ว่าเขาจับคู่
งวดนี้เป็นยังไงงวดนี้จะอดข้าวไหมงวดนี้
งวดนี้มันก็คืออยู่นี่แต่ว่าสิเอาให้เบิดเลยเลยงวดนี้
โอ้
เพราะว่าเลขมันมี4คู่นึง
ครับ
แต่ว่าเลขมันวิ่งมาตรงกันคือ3กับ4นี่มันบ่ได้ออกกัน
ครับ
มันบ่ได้ออกกันตัวนี้มันบ่ได้พอหาตัวดอกแต่ว่าเขาก็ตัดทิ่มไป
อืม ครับ
ตัดทิ่มไป
ส่วนมากจะ ล่างเหรอครับพ่อ
เลขล่างเลขล่างเด้อเขียนไว้เขียนตัวงาม
ผมงาม
ตัวงาม
โอ้ยต้อง
ที่บอกเขียนเอาให้เบิด
ถ้าตัวขี้ลายนี่ไม่ได้ใช่ไหมต้องตัวงามๆใช่ไหมพ่อ
ตัวงามมันสิเข้ากันมันสิเข้างวดนี้แล้วมันบ่กล้าหวังกันเบิดดอกนะ
โอ้เอาก่อนจะไปฟังไอ้เลขสูตรเนาะพ่อได้ยินมาว่าฝันดีนะเห็นแม่เล่าให้ฟังเมื่อกี้
ฝันคืออยู่แต่ว่าเมื่อคืนเขาก็ฝันว่าได้ปลาได้หยังหมู่เขาให้ซั่น มีก็มีเบิดทุกปลาปลาเข็งก็มีปลาขาวก็มีปลาคอก็มีปลาดุกก็มีนะ
ครับ เออ
เอาเบิดรวดว่าซั่น
อืม
ฝันเมื่อคืนนี่เอาเบิดรวดว่าซั่น
ครับ
เอ้าสุว่าจงว่าได้กินบ่ว่าเอารถเจ้าเบิดรวดว่าซั่น แต่ว่าก็มีหลายอยู่แล้วว่าเอาเบิดเก่าโอ้ยแล้วว่าจังซี่เอาหายไปแล้วอย่าเอาเบิดแล้วซั่น
ครับผม
เก็บใส่ถุงยางนะเก็บใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็เลยรู้เมียว่าโอ้แสดงว่าฝันก็ดี
ฝัน
แต่ว่าความฝันแต่ว่าเฮาก็สิตีใส่เลขเฮาก็จักมันสิเข้าบ่เข้าแต่ความฝันมันก็บ่ค่อยแม่นปานใด
ฝันว่าได้ปลาบอกพ่อ
ฝันว่าได้ปลาแต่ว่า บางคันฝันว่าได้ปลานี่ เลขนี่มันคือบ่มีอัน บ่มี8บ่มี7เท่านี้
ในสูตรเราไม่มี8ไม่มี 7
มันบ่มีอะนะมันคือสิปีนเกี่ยวแท้
โอ้ <laughs> ครับ
นะ มันว่าล่ะ เลขมันมีอยู่มันมีอยู่5ตัวเลขล่างมันมี 0เอาแถวก่อนเด้อ
เอา เอาวิ่งก่อนพ่อวิ่งตัวไหนงวดนี้เนี่ย
เลขวิ่งมันนี่มันสิมีวิ่ง0 5 6 9นี่แหละ
ฮะ
เลขล่าง
ทำไมวิ่งหลายแท้พ่อ
ว่าสิจับตัวสิจับสองตัวนึง
พ่อเอา
สิจับสองตัวนึง
พ่อเขียนให้ลูกดีกว่าเอาเขียนในนี้แหละ
สิจับสองตัวนึงบ่ได้เอาเบิดดิ
ว่าโอ้ยมาเป็นชุดขนาดนั้นก็งงแล้วเนาะผมอะ
บ่ได้ว่าสิเอาเบิดปานนั้น
ว่าโอ้ย
เอาให้มันก็ลงตายตอนนั้นก็ทุกตัว
<laughs> เลขวิ่งมา5ตัวผมก็ตกใจเนาะ
เฮาบ่ได้ เฮาบ่เอาเบิดปานนั้นเฮาสิตัดออกอยู่
อ๋อ ครับครับเอาให้พ่อทำก่อนเลยพ่ออืม
เลขวิ่งล่างนี่มันมี0มีหยังมี3มี5
เอาแว่นไหมพ่อ
บ่ มี6มี9วิ่งล่างนี่มี0กับ9แล้วเลขว่านี่
ครับ0กับ9พ่อ
0กับ9สองตัว เลขจับคู่มันอาจจะเป็นคันเฮาจับเบิดเนาะจับเบิดเนาะจับจะขึ้นจับบ่จะขึ้น
ครับ
ตัวใดที่ว่าเฮาว่าสิบ่เอาก็บ่เอาที่มันสิมีผิดตัวนึง ถ้าเลขนี่ถ้าเปลี่ยนมันก็เป็น04มันจะเป็น94
ครับ
เป็น64จังซี่ละ54มันสิถูกบ่ล่ะคิดว่ามันบ่เป็นก็บ่สิก็เอาแล้วเนาะมันแต่มันพอ
ครับ เอาไม่แน่เด้อพ่อ
มันบ่แน่ดอกมันแค่คือมาออกอีก
อันนี้ล่างอย่างเดียวใช่ไหมครับพ่อ
เลขล่างมันมี4คู่
ครับ
ที่เฮาเน้นเฮาสิไปเน้นเอาเลขกัน เลข04กับ94สองคู่นี่ล่ะชุดหนึ่งครับ จะค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง
ครับ
นี่ละเลขล่างเฮามันมีเอา
ไหนๆพ่อขอดูหน่อยครับ
เลขล่างมันมีหลักมันมาเฮ็ดมาเฮ็ดไปเฮ็ดตามนั่นละ
อ๋อ04กับ 94นี่บอกพ่อ
เอ อแล้วตัวนี้มันสองคู่นั่นล่ะ
ครับ
สู้นั่นกับตัวสำรองมัน
เอาแล้วอันนั้นของพ่อมันคืออะไรครับเนี่ย
อันตัวนี้กับตัวเดียวกันนี่ละเฮาเฮ็ดไว้
แล้วทำไมของพ่อมี08 09อ่ะ
ตัวนี้มัน08 09เฮาจะเฮาจับผิด แต่ว่ามี04อยู่หมดก้อนนั่นน่ะ
เอาด้วยไหมพ่อ08 09นี่
เอาไว้ก็ได้เอาไว้ก็ได้คน08 09บางเที่ยมันอาจจะเป็น5เทีย5เทียเก้ามาเป็นหลักหน่วย
ครับมันมีตัวไหนอีกพ่อ
มันมี03 04 08 09
03ด้วยเหรอครับ
03 04ถ้าเทียมันออกหลักเดียวกัน
มันจะมาตัวเก่าพ่อ09นี่
เลขมันวิ่ง0กับ9หั่นละงวดนี่
วันนี้วิ่ง0กับ9
0กับ9น่ะเลขหลักสิบมันนี่นะ
ครับ เด่นๆเลยก็คือ04กับ 94ครับ
04 94เลขน่ะ 04กับ94เลขน่ะ
อืม
คือเลขมันมาจังซี่ มันจะมาตรงกันคือเฮาเฮ็ดไว้มันเป็นเลขอยู่นี่10ตัว
ครับ
10ตัวมันมี1กับ0มันมี4กับ3มันมี6กับ5มันมี2กับ6มันมี7กับ 9เลขว่านี่เลขอยู่นี่10ตัว
ครับ ล่าง
10 10ตัว10ตัวเฮาแล้วตัดเอา2ตัว ตัดเอา0กับ9เลขมัน
ครับ
ถ้าเก้ามา7เอามาดิ
อืม
ถ้ามาก็ไปทางอื่น
ครับผม
ถ้า0มา1มา
อืมขอปอกปากกาได้พ่อ
มันอาจจะไปพุทธทางนะ
โอ
ถ้า 3ถ้า4มา3หาย
้ ครับ
เพราะว่ามันสิบ่เข้ากัน คือเลขงวดก้อนนี้กับนี่มันบ่ใครอยู่ตรงกันคำเด้ มันมาแถวเดียวกัน3งวดติดต่อกันมาเนี่ยงวดนี้มันมี03อยู่
อืม
09ก็มีเพราะว่าเลขหลักเดียวกัน
ครับ
บางที่เขาจับคู่กันดอกมันสิบ่ถูก แต่ว่าธรรมดามันก็มันบ่เข้าหลักเดียวกันมันจะออก04 94ไปจังซี่มันก็สิถูก
โอ
นะ
้ครับ
คือเลขจังได๋ก็คือว่ามันสิเป็นหลักสี่หน่วยอยู่นั่นนะ
หลักสี่คือสี่หน่วย
สี่หน่วยมันอาจจะเป็นหลักหน่วยก็ได้เลขสี่งวดนี่
ครับ
เพราะว่ามันต่างๆมาอยู่แหละเพราะว่าเฮาเลยว่า เลขสี่มาถ้าเป็นหลักหน่วยมันเป็นหลักสิบมันเป็นบ่ได้ดอก
โอ
เพราะว่าเล้ขสี่มันอยู่แถวเทิง
ส่วนมากของพ่อนี่จะล่างอย่างเดียวนะพ่อเนาะ
มันสิเป็นเลขล่างมันสิเป็นเลขล่างมา
โอกาสขึ้นบนมีไหมพ่อ
แต่ว่าส่วนมากมันนี่มันบ่ค่อยขึ้นมาอยู่เทิงนี่
ครับ
มันบ่ค่อยมาอยู่เทิงนี่
ส่วนมากจะเป็นล่าง
มันสิเป็นล่างมาบ่ทั้งหมดคือวันนึงนี่เฮาจับมา5กับ7มันก็ออกเป็นล่างคือก็
ครับ
เมื่อก่อนก็6กับ8มันก็เป็นเลขล่างตัวนึงเป็นเลขบนตัวนึงนั่นแหละว่ามันมาสองตัวมันว่าล่ะ
อืม ครับ
ถ้ามาสองตัวมันก็ขึ้นไปบนตัวนึง เมื่อก่อนก็มา3ก็ยังบ่3 3กับ5มันก็ไปออก3 6
ครับ
มันจะออกเป็นเลขล่างมันนี่ตัวนึงมันถ้า มันมา3กับ5หรืออยู่3กับหยังนี่ละ มันออก 36 งวดหนึ่ง
ครับ
งวดหนึ่งมันมา 6 กับ 8 มันออก 06 กับ 89 มันกับ 86 กับ 88 มันสิเป็นลักษณะนี้มันมาสองตัวก็ถือว่ามันใช้ได้
โอ
แต่มาตัวเดียวมันจะลงล่างตัวปั๊บตัวหนึ่ง
้ ครับผม คือเด่นๆก็มี 04 กับ 94 นะพ่อเนาะ
เนี่ยเลขวิ่งมันมี 10 ตัวนี่มันตรงกันนะที
โอ้ ครับผม เอา FC แคปไว้นะครับแนวทางล่างอย่างเดียวนะครับ
นั่นละ มันจะเป็นมาตรเลขล่างมันไม่ได้เกี่ยวกับบนนี่มันไม่ได้ขึ้นไปเรื่องหรอก
ครับ แนวทางของพ่อสมปองนะครับ
นอกจากว่ามันสิเบิ้ลไปคือมันเคยออกเนี่ยมันออก54 94จังซั่นเนี่ยมันเป็นไปได้อยู่ดอก จังได๋มันก็ออกเลขล่างนี่ก็ค่อยขึ้นมาอยู่เทิง
ครับ
ใช่ไหมมันก็เฮ็ดมันก็เป็นจังซั่นล่ะเพราะเลขเฮา มันสิมามันสิเป็นเลขล่างมาอยู่แล้วนะ
ครับส่วนมากจะล่างนะพ่อเนาะ สูตรพ่อเนาะ
มันสิเป็นเลขล่างมาตัวนึงของมันอยู่นะ
เอา FC แคปหน้าจอไว้นะครับผม แนวทางของพ่อสมปองเซียนล่างนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม